คำถามยอดฮิตอันดับหนึ่งของแบรนด์ที่คนถามเข้ามาเยอะมากที่สุดก็คืออยากหน้าใสาแบบจา๋า และเจี๊ต้องใช้ตัวไหนบ้างคะแกแดสามตัวนี้คือเซ็ตบำรุงผิวหน้าแบบครบสูตรเลยนะคะเริ่มจาก2ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวุีฟอธิบายให้ฟังดีกว่าว่าทําไมต้องใช้เซรั่มนกม้าและครีมเจลคู่ก,กันด้วยก็คือปัญหาผิวเนี่ยคะ่ะมันก็จะมีปัญหาทั้งชั้นในแล้วก็ชั้นนอกนะคะซึ่งบางทีชั้นในเนี่ยครีมก็อาจจะลงลึกไม่ถึงใช้เป็นเซรั่มตัวนี้นะคะที่เข้าไปช่วยพุทไม่ว่าจะเป็นจุดด่างดำฝ้ากระเออยที่มันแบบอยู่ลึกๆที่ครีมไม่สามารถ บำรุงเข้าถึงเนี่ยก็จะต้องเป็นเซรั่มตัวนี้นะคะตัวนี้ก็มีโกรดแฟกเตอร์สูงมากนะคะมีอาหารผิวสูงมากแล้วก็ตัวนี้เขาจะดูแลผิวชั้นนอกไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำซีฝ้าก่าจุดด่างดำเนะะี่ยมันก็จะมีทั้งชั้นในแล้วก็ชั้นนอกนะคะตัวนี้อีฟก็จะให้เขามาดูแลในส่วนของผิวชั้นนอกนะคะไม่ว่าจะเป็นความหมองคล้ำที่มาจากแสงแดดนะคะอันนี้เป็นความหมองคล้ำที่แบบโดนแดดปุ๊บแล้วมันดำปั๊บนะคะตัวนี้ก็ช่วยได้เลยทันทีตัวนี้ก็เลยออกแบบมาคะมาทาหน้าที่ดูแล แลผิวชั้นนอกเนี่ยค่ะก็ใช้คู่กันเขาก็จะดูแลทางข้างในซึมได้ล้ำเลือแล้วก็ดูแลผิวชั้นนอกก็จะเป็นตัวเพิเซิล์เหมือนกับกว่าเวลาจ๋าเป็นรอยสิวที่หน้าอะไรอย่างเงี้ยคะ<ม>่จะจ๋าไม่เคยกลัวเลยการเป็นรอยสิวเพราะว่าแป๊บเดียวหายจากการใช้2ตัวนี้แหละคือจริงๆแล้วก่อนตัวนี้มีแค่เซรั่มลงมาตัวเดียวเนาะก็หน้าใสายอยู่แล้วใครที่มีปัญหาฝ<ช>้ากระจุดด่างดำต่างๆคือตัวนี้คือเดอะเบสเลยนะที่เางจ๋าก็จะอีฟหน้าเด้งหน้าเด็กแบบนี้ก็เพราะเซรั่มลงมาตัวนี้แต่ทีนี้ พอมีครีมเจลมาค่ะมันเป็นตัวบำรุงผิวชั้นนอกคือมันไม่ได้เป็นสุดยอดวิตามินอย่างเดียวแต่เขายังมีในส่วนของมเจูเลเซอร์วิตามินอีนะคะความชุ่มชื้นที่ทําให้ผิวหน้าเราเนี่ยไม่แห้งกล้านะคะไม่ให้ผิวหน้าเราสูญเสียวความชุ่มชื้นได้ง่ายก็จะเป็นในส่วนของครีมเจลเลยและบอกเลยนะว่าใช้ไปปุ๊บเนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่าหน้ามันจะนุ่มม,ม,ม,มันจะฟูฟูแล้วหน้ามันจะนิ่มๆเอ,อาง่ายๆคือสโลแกนของมันนะคะคือทาปุ๊บนุ่มปับ๊บทาปั๊บนุ่มปุ๊บ ตอนที่เป็นรอยสิวนะใช้ลกมาตัวเดียวก็ว่าหายไวแล้วพอคุณใช้คู่กันแบบนี้มันเหมือนเป็นการบูสต์ผิวให้หน้ามันขาวไวกว่าเดิมถึง2เท่าถามว่าใช้ตัวเดียวได้ไหมได้ค่ะแต่ถ้าอยากให้มันหายไวเลยจริงๆให้ใช้คู่กันแบบนี้แบบว่าคืนเดียวรู้เรื่องเคู่กันเลยและสุดท้ายที่สําคัญไปกว่านั้นคือตแดงนี่คือกันแดดอีฟนะคะจะอีฟเคยบอกจ๋าว่า ตัวที่สําคัญที่สุดบนใบหน้าของเราไม่ใช่ตัวบํารุงนะคะแต่คือกันแดดนั่นเองแสงแดดเป็นอะไรที่แบบทําร้ายผิวดีที่สุดเร็วที่สุดแล้วก็เห็นผลไวที่สุดผลที่ตามมาจากการที่เราเผชิญแสงแดดนะคะมันก็จะเป็นความหมองคล้ำละที่เห็นได้ชัดแล้วก็ฝ้ากละจุดดำดาและอีกทั้งยังเป็นความร้อนความร้อนที่มาจากแสงแดดนะคะพอเวลาแดดโดนหน้าเราปุ๊บมันก็จะมีความร้อนสะสมใช่ไหมคะและความร้อนนี้มันก็จะอยู่ที่ผิวหน้าเรานานมากมันทําให้น้ําในผิวเนี่ยระเหยออกไปได้รวดเร็ว ไม่น่าเชื่อว่าความร้อนเนี่ยมันมีผลทำให้เราเหี่ยวไวขึ้นหลายคนอาจจะโฟกัส UVA UVB นะคะแล้วก็บูหรี่แต่ตัวเนี้ยเราโปรเทคในเรื่องของแอนตี้โพลิชันด้วยแล้วก็ความร้อนด้วยการแดดกันน้ำกันเหงื่อกันฝนการมลภาวะการความร้อนกานแสงบุหรี่ด้วยรู้ไหมคะว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงรักในกันแดดอีฟขนาดนี้นี่คือกันแดดหน้าเนียนของอีฟนะคะเป็นเนื้อสมูทอีฟก็คิดค้นมาให้แบบมันเป็นเนื้อที่เกลี่ยงง่ายมากนะคะ มันเกี่ยง่ายมากและที่สําคัญคุมมันได้ยาวนานถึง12ชั่วโมงไม่เหนียวไม่มันไม่เยอะไม่เป็นคราบใครที่ไม่ชอบใช้กันแดดที่เหนียวเหนียวบบจะจ๋าอยากให้คุณมาลองใช้กระแดดอีบดูมันไม่เหนียวแล้วมันก็คุมมันได้ดีจริงๆค่ะเลกอย่างเขาทําหน้าที่เป็นเหมือนพรเมอร์อะคะ่ะเบลอลูกขนก่ <c oughs> อน <c oughs> ที่เราจะเมคอัพใช่ใ,ใช่ <c oughs> เมคอัพต <perfekt up> ิดทนนานขึ้นด้วยไม่แต่งหน้าก็ใช้ไม่ได้ออกไปไหนก็ใช้เพราะว่าความร้อนอย่างแสม <S <S <touchscreen> <S อย่างเงี้ยเห็นปะมันก็เป็นตัวที่ทําให้เราหน้าดําเหมือนกัน3ตัวนี้คือเซตหน้าใสของอีฟนะคะเป็นเซตที่เราสองคนใช้ ทุกวันสนใจก็สั่งซื้อได้ที่เจ้าทนจัหน่อยอีททุกประเทศเลยนะคะ่ะ,ะคนททองก็ใช้ได้เออนี่นี่คือคนทองนะคะคนทองใช้ได้ไม่ใช่บุกกระทะน,นะปลอดภัยแน่นอนนะคะแบรนด์อีทเนี่ยเราผลิตเองเราใช้เองแล้วเราก็รีวิวเอง <laughs> ถืงได้นกล้าพูดว่าปลอดภัยแน่นอนโอเคไปแล้วนะคะบ๊ายบาย